จัวสำเรียบแม่เอาบองโอนขังขแมสเรนศรีสะเกษบุรีรัมย์เนี่ยก็ขแมขังกัมพูเชียเงี้ยแน่โกงขแมนองเนืมโมมือเนอทาแซนดนตาเมียนระเบาเวเดสำคัญ สวัสดีค่ะวันนี้ก็โบสาวเขมรสุรินทร์นะคะจะพาทุกท่านมาดูพิธีแซนโดนตาหรือเส้นไหว้บรรพบุรุษผู้ล่วงลับไปแล้วเป็นพิธีที่สำคัญ แต่วันนี้จะมาขอรีวิวสิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวต้มใบมะพร้าวนะคะ ก็คือห่อด้วยใบมะพร้าวนั่นเอง วันนี้จะมารีวิวการถนอมให้ข้าวต้มเนี่ยสามารถที่จะอยู่ได้นานเนาะว่าต้องทำยังไง อันนี้ก็ห่อเมื่อวานนะคะ แล้วก็ต้มสุกตอนเย็น แล้วก็เราจะทิ้งไว้ไม่ได้แช่ตู้เย็น ก็ไปดูการถนอมอาหารเลย ก็บอกคุณแม่น้องเนมตะมือเนอะเธอยังจะนานซ้อมสละโดงน้องโนบานยูรตะมือพังเคนียเลย อันนี้ก็จะเป็นส่วนที่ยังไม่ได้เอาไปถนอมอาหารนะคะ ก็จะมีลักษณะแบบนี้แหละ แบบที่โชว์นี่แหละค่ะ ก็เราจะห่อด้วยสองไส้ด้วยกัน ก็จะมีไส้ที่เป็นกล้วยข้างในกับไส้ที่เป็นมันหมูล้วนๆเลยก็นิยมห่อสองไส้นะคะ กีน้องเมียนปีไซเนอร์ไซส์อ่าเจ๊น้องไซน้องวิดะวิดะอันอันคลันจรูกเนาะตะมือเนาะก็ตอนนี้ละค่ะ คือวิธีการทำการถนอมให้ข้าวต้มนี้อยู่ได้นานก็คือการเอามาย่างกับถ่านอ่อนๆนี่แหละค่ะ ก็เราก็จะใส่ย่างลงไปแบบนี้เลยเนี่ย แล้วก็คือเชือกเขาก็จะหลุดไปนะคะ ก็อันนี้โบก็ย่างอยู่เนาะสามหลายรอบแล้วนะคะนี่น่าจะเป็นรอบที่สี่รอบที่ห้าแล้วนะเนี่ยค่ะก็กมงแม่ก็โยโมอังจะได้หอยอังซ้อมก็เปรอพลึงมันเสากระดาวเต้ใช้ไฟอ่อนๆนะ แล้วก็ใช้ถ่านด้วยมาดูที่ย่างเสร็จแล้วเมื่อมือเดเดอังรุยเฮยเนาะก็ยังจะนา อันนี้ก็คือย่างเสร็จแล้วนะคะ ก็มันจะมีไหม้อันนี้ไม่ได้ดูนะ อย่าทำตามนะแบบเนี้ย <laughs> แบบนี้ค่ะ โอเค เดี๋ยวเนี่ยย่างมาแล้วมันจะได้แบบนี้เนาะเวลาเปิดไปนะคะ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นอันนี้ไม่ค่อยสวยเลยค่ะ มันติดเนาะเนี่ยมันติดเอาอันสวยๆแล้วกัน จะรีวิวทั้งทีต้องเอาสวยๆนะคะ มีไหมอ่ะโอ้สาวเขมรมัวแต่ไลฟ์สดนะ มันก็เลยไหม้ต้องขออภัยนะรีวิวอันไม่ไหม้ <laughs> ก็แบบนี้นะคะ <laughs> เนี่ยเนาะ มันเกิดจะแน่เนาะในยืนกระตุบบานเราก็อาทิตย์เลยเนาะ เราจะเก็บไว้ได้เป็นอาทิตย์เลยนะคะ คนจะนิยมเวลาลูกหลานที่ไปอยู่ต่างจังหวัด โดยเฉพาะคนที่ไปทำงานกรุงเทพมหานครเนี่ย เวลาคิดถึงบ้านนี่เขาก็จะบอกพ่อแม่เขาว่าให้ห่อข้าวต้มให้หน่อย พ่อแม่ก็จะห่อข้าวต้มแบบนี้ แล้วก็จะทำการถนอมอาหารโดยการย่างนี่แหละ แล้วก็ส่งไปให้ที่กรุงเทพ พงโกนเจ้าเดียวตัวเธอกาเมืองกอกเนาะกีก็กึดดอยปฏิกินองปรับเมทาแม่ วิซอมโอยพองแม่กีก็วิซอมเนี่ยก็อยู่มาอังจะในเหยเนี่ยก็ส่งโตเพราะว่าวิเก็บบานเกิดอาทิตย์เลย เนาะกูแม่น้องรีวิวไอ้มือเนอร์จะงานเวลา มารีวิวจริงๆเลยนะคะว่าอ่ะ คือพอมันย่างไปอ่ะ มันก็จะหอมด้วยแล้วมันจะอร่อยกว่าอันที่ไม่ย่างนะทุกท่านก็เวลาเรามาเที่ยวสุรินทร์จะเห็นเขาว่าเขาจะขายแบบทั้งย่างและไม่ย่างเนาะก็ถ้าในตัวเมืองที่เพื่อนพวกตลาดอบจตลาดเขียวหรือตลาดมอกรีเนี่ยเขาก็หรือที่ตลาดสดนะคะ โดยปกติตอนนี้ขายอยู่ที่อันละสิบบาท สับง่ายกิโลมุยดับบาทเพราะว่า อีเมืองเนาะเพราะว่านี่สระโดงวิโรยาก นี่เพราะว่าต้องเปลือสระโดงกระใจโนจองเวีย เนื่องจากที่ยากก็คือในส่วนนี้นะคะก็คือใบมะพร้าวเนี่ยจะต้องเป็นใบอ่อนด้วยซึ่งในหนึ่งต้นของมะพร้าวเนี่ยจะต้องเอาที่เป็นตรงกลางของใบเลยแล้วก็ในหนึ่งต้นจะมีอยู่ที่เป็นช่อใบช่อเดียวนะคะแล้วก็ จะเป็นต้นมะพร้าวที่ไม่ใช่ใบเล็กด้วยนะเป็น มะพร้าวประเภทที่ใบค่อนข้างใหญ่ด้วยเนาะอย่างเช่นถ้าเป็นต้นมะพร้าวที่แบบ ใบน้อยๆเนี่ยก็จะใช้ไม่ได้ฉะนั้นคนจะมีคนรับจ้างนะตอนนี้ก็คือคนรับจ้างเขาจะขายอยู่ที่ ใบละหนึ่งบาทนะคะใบละหนึ่งบาท อ่ะอันนี้มารีวิวต่ออันนี้ก็จะเป็นไส้ข้างในก็คือไส้มะพร้าวไอ้ไส้ไส้หมู ไส้หมูนะคะเนี่ย ไส้หมูแบบเนี้ยมันเลยอ่ะ เนี่ยมันๆเนี่ยค่ะ คลันใส่ใส่จรูกเนาะก็พี่สาวจะใส่ถั่วดำไปด้วยเนาะก็ หมอเขาบอกว่า อืม ทำไม คนเขมรต้องย่าง ข้าวต้มเพราะว่าหนึ่ง จะช่วยยืดอายุการรักษาข้าวต้มที่เราห่อ สอง มันจะเพิ่มรสชาติความอร่อยมากขึ้นนะคะ สำหรับวันนี้ถ้าใครชอบที่สาวเขมรรีวิว ข้าวต้ม ที่เป็นข้าวต้มพื้นบ้านก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ วันนี้ก็ไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ จุงกะออกกุลแมวบองโอนเดี๋ยวมือขมงแพรรีวิว ซ้อมสละโดงทำไมกีตองอ่างเนาะ โม้ยก็คือจองออยเวียนเอายูดบาน ปีก็คือวิจงัน <laughs> จะเป็นยังไงนะคงแพรโตเซินออกคุณจนเจริญ
អូ
អូមកជុំគ្នាដូនតា
อ๋อเออ โมเจริญខ្លាំង
ថ្ងៃនេះប្រុសមួយស្រីពីរបីស្រីទៅឲ្យសុ ភិបាន
ពីរ បីហា
បួន អូភ្លេចយកយើងនេះបងកន្លះខាងដីស្រីបីបួនកន្លះតែមួយ
បួន នេះ។
សូមវាងបង។